อาชีวประวัติของนางสาวกนิษฐนาฏ แสงบุญ ข้อมูลส่วนตัว ข้าพเจ้านางสาวกนิษฐนาฏ แสงบุญ เกิดเมื่อวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม พศสองพันห้าร้อยห้าสิบ อายุ สิบหก ปี ภูมิลำเนาเดิม เลขที่ สิบหก หมู่ เก้า ตำบลบิง อำเภอโนนสูง จังหวัดนครราชสีมา วุฒิการศึกษา ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้า บิดาชื่อ นายมานะ จงกลาง มารดาชื่อ นางอัมพร แสงบุญ พี่ชายคนโต นายสุรวุฒิ แสงบุญ พี่สาวคนกลาง นางสาวภัคจิรา แสงบุญ ที่อยู่ปัจจุบัน เลขที่ สิบหก หมู่ เก้า ตำบลบิง อำเภอโนนสูง จังหวัดนครราชสีมา ประวัติการศึกษา พศสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ถึง พศสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก องค์การบริหารส่วนตำบลบิง หมู่ เก้า บ้านขามโนนสันติ ตำบลบิง อำเภอโนนสูง จังหวัดนครราชสีมา พศสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ถึง พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด อนุบาลปีที่ หนึ่งถึงสอง โรงเรียนขามบ้านขามช่างโค หมู่ สอง ตำบลบิง อำเภอโนนสูง จังหวัดนครราชสีมา พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถึง พศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง ประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก โรงเรียนบ้านขามช่างโค หมู่ สอง ตำบลบิง อำเภอโนนสูง จังหวัดนครราชสีมา พศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึง พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า มัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม โรงเรียนศรีสุขวิทยา เก้าสิบเก้า หมู่ แปด บ้านศรีสุข ตำบลดอนชมพู อำเภอโนนสูง จังหวัดนครราชสีมา พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปัจจุบันกำลังศึกษาชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้า โรงเรียนศรีสุขวิทยา เก้าสิบเก้า หมู่ แปด บ้านศรีสุข ตำบลดอนชมพู อำเภอโนนสูง จังหวัดนครราชสีมา ความประทับใจ พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก เหรียญทองแดงการแข่งขันศิลปหัตถกรรมการแข่งขันการสร้างเว็บแอปพลิเคชัน ระดับชั้นมัธยมศึกษา ม สี่ ถึง ม หก